ครูหยุยเห็นข่าวแล้วใช่ไหมฮะที่เขาจะเนี่ยพนันออนไลน์เขาจะเอาให้เสร็จเร็วเลยนะเขาบอกภายในเดือนสองเดือนเลยนะ อันนี้ดูแล้วเห็นมีความเห็นไงบ้างฮะ
เขาเขาทำสองอย่างคู่ขนานกันครับ
ใช่ใช่
ก็คือเรื่อง
ครับ
เอ่อ Entertain Complex อันที่หนึ่ง และอันที่สองก็ทำเรื่องพนันออนไลน์ นะครับ
อืม
ก็คือถ้าพูดตามภาษาเอ่อ พวกเราคุยกันเองคือถ้าเป็นแบบสถานบันเทิงครบวงจรก็อาจจะเป็นเรื่องของทุนใหญ่
อืม
แต่ถ้าเป็นพนันออนไลน์ก็ประชาชนทั่วไปรวมทั้งเยาวชนด้วย
อืม
โดยสรุปก็คือว่ามันจะไป เอ่อผมก็จะมันเป็นมันเป็นกลเกมทางการเมืองหน่อยนะ ก็หมายความว่าการ
อืม
เดิมมันจะเป็นเรื่องไอ้พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรถูกไหมครับ ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
ครับ
entertain complex แล้วก็กลัวคนต้านเรื่องคาสิโน ก็ปล่อยพนันออนไลน์มาเพื่อคนต้านพนันออนไลน์มากกว่าเพื่อไอ้กฎหมายฉบับนี้จะได้ผ่านไปได้
อืม
มันเป็นมันเป็นลักษณะเช่นนั้นครับ นี่พนันออนไลน์เนี่ยถ้าถ้าถึงพูดถึงเทียบกับไอ้ไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ย กลุ่มมันมันอาจจะเป็นคนละกลุ่มเป้าหมาย นั้นพนันออนไลน์เป็นตัวอันตรายมากเพราะว่า
อืม
ถ้าต่างประเทศที่เขามีบ่อนทั้งหลายเขาก็ปราบจริงจังในพนันออนไลน์ไม่มีใครเอาขึ้นมาบนโต๊ะหรอกครับ
อืมเพราะมันขัดขัดกันเนอะอืมอืม
ครับผม
เออ
อ่ามันขัดขัดกันใช่ครับอืม
อืมอืมอืม
ฮะฮะมันมัน
ในโลกนี้ไม่มีใช่ไหมพนันออนไลน์แบบถูกกฎหมายเนี่ย
ยังไม่เห็น
มี
ก็มี
นะยังไม่เห็นยัง
มีสิก็ไอ้โต๊ะพนัน
มี
ยังไม่ยังไม่
ทั้งหลายมันก็ถูกกฎหมาย
เออโต๊ะพนันทั้งหลาย
อ่าโต๊ะพนันทั้งหลายแต่อันนี้พนันออนไลน์บ้านเรามันหลากรูปแบบมากมันสารพัดสารเพนะ
อืม
มันมันส่วนใหญ่เขาจะปิดทั้งนั้นก็ตามปิดทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครเปิดให้เปิดหรอกอืมเขาเพราะรู้ว่าอันตรายมัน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 ฝังรากลึกค่อนข้างมาก
อืม อืม อืม
อืม
ของเรามันไม่ไม่ไม่มันมันอ่าใช่ใช่ใช่ใครที่
มันซึมไปถึงเด็กๆเยาวชนเลยนะอืมฐานรากของประเทศเลย
ใครที่ครอบครัวมีลูกติดพนันออนไลน์จะปวดหัวมาก มันเป็นทุกข์
อืม
ไปทั้งชีวิตนั่นแหละอืมตาม
ทีนี้ไอ้ไอ้ตรรกะที่บอกว่าในเมื่อเราก็ปราบมันไม่
ตามแก้กันไม่ตก
เออ
ได้แล้วมันผิดกฎหมายเอาขึ้นบนดินให้มันเล่นถูกกฎหมายกันไปเลยเนี่ย
อืมรายได้จะได้เข้ารัฐอ่า
มัน อันนี้ครูอยู่ฟังแล้วเป็นไงมันก็เหมือนเอออีกหน่อยเด็กไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเล่น
เออ
<laughs> เล่นก็เล่นไปอย่างนั้นเหรอ
มันก็เป็นมันก็เป็น มันก็เป็นตรรกะที่เขาพูดกันทุกอย่างตอนที่เราจะเอา เอายาเสพติดขึ้นก็บอกมันมันเสพมันเป็นเรื่องเป็นราวไปไม่ต้องไม่ต้องไปให้มันหลบหลบซ่อนซ่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนกับโสเภณีอะไรอย่างเงี้ยนะให้มัน ถูกกฎหมายไปไม่ต้องหลบซ่อนๆเนี่ยคือ คือมันเป็นตรรกะที่มันมันฟังดูง่ายง่ายไปเนาะแต่ว่าผลกระทบมันแรงไง กระทบมันแรงมันก็ต้องรู้ว่าอันไหนมันเหมาะไม่เหมาะอันไหนมันมันควรเอาขึ้นมามันก็ดูเป็น
อืม
เป็นเรื่องๆไปไม่ใช่เป็นตรรกะเดียวที่จะบอกว่าไอ้ที่ผิดเอาขึ้นมาให้หมดอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ที่มัน เป็นตรรกะที่ไม่มองผลกระทบโดยรวมนี่คือปัญหาใหญ่บ้านเราแล้วครับ
อืมเดี๋ยวก็แต่ก็ก็คุณทักษิณเขาบอกว่าเอาขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวคุมเอ่อเด็กต่ำกว่ายี่สิบแล้วถ้าใครติดพนันเดี๋ยวเอาไปบำบัด
อืม อืม อืม
ง่ายจังเหมือนกับยาบ้าไงบำบัดได้ไหมล่ะเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ
เออ
<laughs>
นะอันนั้นก็มีกระบวนการบำบัดนะ
เออมันไม่มีทางบำบัดได้หรอก มันไม่มีทางบ้านเรามันไม่มีอะไรที่มันทำแล้วเป็นทำได้ต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวโทรบังคับใช้กฎหมายขังคุกยังไม่ติดคุกเลยทำอย่างอื่นได้ยังไงล่ะ
เออ
อืมอืม
เออ
เออมาง่ายๆกับตัวเองยังไม่ติดคุกเลยไปทำเรื่องอื่นได้ยังไงล่ะ อันนี้พูดตรงไปตรงมานะเออมันยัง
อืม
อืม
บังคับใช้กับตัวเองไม่ได้บังคับกับคนทั่วไปที่มันเป็นโรคติดทำได้ยังไงอ่ะ
อืม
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 เออ ใช่ไหมโกงข้อสอบยังแก้ก็ไม่ได้เลยทำไง
อืมอืม
อืม
มันไม่มีทางหรอกครับ
มีโกงข้อสอบกันด้วยเนาะอืมอืม
อ่าอันนี้พูดโดยหลักนะมันไม่มีทางหรอกครับไปพูดอย่างนั้นอ่ะอืม พูดเอาแต่ได้
เออ
แต่นี่มันมันอันตรายต่อเยาวชนขนาดไหนอะเท่าที่ครูหยุยก็อยู่กับเด็ก
ไงอ่าฮะครับ
เออ
เยาวชนมา
คือ
เอออยู่สัมผัสภาคสังคมมานานเนี่ย
นานเนี่ยมัน มัน
คือขณะนี้เด็กของผมที่เจอปัญหาอยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีมันมีสามเรื่องปนกันหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดอันนี้นี่หนักที่สุด
อืม
นะครับอันที่สองจะเป็นเรื่องไอ้เปิดบัญชี โดยไม่รู้เรื่องเขามาจ้างเปิดเป็นที่หมุน
อ๋อ
อ๋อบัญชี
เงินแล้วก็
ไอ้บัญชีม้า
ม้า
ติดคุกโอ้อันนี้
ครับ
อันนี้โดนหนักเยอะมีคำสั่งศาลมาที่ผมเยอะมากเลย <coughs> นะครับเพราะเด็กไปเที่ยวเปิดบัญชีได้เงินเปิดบัญชีแล้วไปตัวอะไรก็หมุนไปเรื่อยไอ้นี่คือเรื่องใหญ่
อืม
เรื่องที่ผ่านมาก็ติดการพนันนี่แหละครับ
ครับ
พนันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถูกตามล่าตามเช็ดบางทีไปถึงบ้าน
อืม
ขนตู้ยงตู้เย็นกระทืบลากมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยเยอะไปหมด
อืม
มันมันแรงกว่าที่เราคิดนะครับอืมอืม
อืม
นะครับฮะ
อืม อืมอืมนะฮะ
เป็นสามเรื่องเนี่ยที่ที่เป็นเรื่องใหญ่ณวันนี้ครับ
อ่า
ครับ
อืม
แต่นี้ทีนี้เราจะทำยังไงดีดูเหมือนเขาก็จะเร่งเต็มสูบเลยนะทั้งสองเรื่องอะแต่ดูเหมือนพนันออนไลน์เนี่ยจะมาแรงแซงทางโค้งปาดหน้าเลยอ่ะ
ไม่หรอกมัน พนันออนไลน์ พนันออนไลน์พนันออนไลน์ไม่ผ่านหรอกครับเชื่อผมเถอะ
อืม
ก็ไม่มีทางก็ขึ้นมาเพื่อเพื่อมันเป็นเกมการเมืองนะครับก็ต้องการทุนใหญ่ เป็นเรื่องไอ้ entertainment complex มากกว่าเพราะมันเป็นเรื่องการไปฟอกเงินก็ได้ไปหมุนเงินก็ได้ดึงทุนมืดเข้ามาได้โอ้มันต้องใช้เงินเยอะมาก นะครับการเมืองอ่ะ
อืม ผู้ผู้อยู่หมายถึงว่าเขาเสนอสองเรื่องอีกเรื่องค้านเขาเอาเขาบอกอ่ะเห็นด้วยกับคำค้านแต่อีกเรื่องหนึ่งเป้าหมายคือเขาต้องการผลักตรงนี้ให้ผ่านใช่ไหม
แค่เป็นเจ้าพ่อ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ต้องการผลักคาสิโนให้ผ่าน
ถูกต้องครับเพราะพนันมันบอกพนันออนไลน์มันกระทบคนทั่วไปเราไม่เอาก็ได้อะไรแต่อันนี้มันไม่เกี่ยวเป็นทุนใหญ่เข้ามาจำกัดคนเล่นคนไทยเข้าไม่ได้จะเข้าได้ต้นทุนเท่าไหร่เข้าแต่ละครั้งเสียเงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะมันจะหนักไปทางโน้น
อ๋อ
หมายถึงพนันออนไลน์จะเป็นตัวหลอก
นะครับ อ่าผมเห็นอย่างนั้นนะพออยู่ๆก็พูดขึ้นมาน่ะอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเลยจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
อืม
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
อ่าครับผม อ่า
เพราะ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 เอ่อครูอยู่มองว่าเรื่องนี้มันจะแรงต้านมันจะแรงแล้วเขาก็จะถอยแต่เขาก็
อ๋อ
ถูกเพราะมันกระทบ
จะแลกกลับด้วยไอ้ entertainment
มันกระทบคนใช่ เขาจะเปรียบเทียบไงให้คนพูดว่าไอ้พนันออนไลน์ไม่ได้นะมันกระทบคนเยาวชนกระทบเด็กอะไรนี่ไปหมดเลยมันก็บอกอ้าวถ้างั้นไอ้ entertain complex มันจำกัดนะจำกัดคนนะ มันให้เฉพาะทุนใหญ่เข้าได้นะอย่างนี้นะมันจะเป็น
อ๋อ สร้างสร้างความเปรียบเทียบระหว่างไอ้เสรีกับอยู่ในวงจำกัดไอ้นี่มันยังดีกว่าเพราะฉะนั้นเอาไอ้นี่เลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
วงจรครบวงจร ใช่ครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพื่อลดแรงต้านในกฎหมายฉบับนั้นอืม ครับ
อืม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 เนี่ยก็
โอ้โหมีเทคนิค
นะผมก็มองแบบนี้แหละเพราะว่า
ก็ ก็ ก็เป็นไปได้นะครูหยุยนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
เพราะว่าไอ้กฎ
เออแล้วมันพรวดพรวดมาเลยเนาะ
ถูกต้องครับอยู่ก็พูดขึ้นมาใ
ถูกไหมฮะ
อืม
ช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วรัฐบาลก็ไม่จริงจังในกระบวนการปราบปรามด้วยซ้ำทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เข้มข้นอยู่พักหนึ่ง
ยกขึ้นมาพูด ใช่ครับ <laughs> มันก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับ มันก็แต่แต่ในแง่มุมกลับยิ่งพูดพรรคยิ่งเละจะไปกันใหญ่อืม
อืม อืม
อืม
อ่าเนี่ยคือการเมืองมันเล่นสเปะสปะไปหมดแต่จริงๆจริงๆตอนนี้เขาต้องการทุนใหญ่ ต้องการทุนใหญ่เข้ามาอ่าอ่า
โอ้
แล้วแล้วแล้วถ้ามีไอ้
ครับผม
entertainment complex นี่เอ่อครูหยุยมีความเห็นยังไง
มันก็มีคำถามเยอะพอสมควร เพราะว่า
ครับ
ไอ้ไอ้กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยที่ออกในตัวกฎหมายเนี่ย มันไม่มันมัน อะไรอ่ะมันยังตอบคำถามไม่ได้ว่าไอ้บ่อนทั่วไปมันปิดได้ยังไง นะครับไอ้
อืม
เออเออเออ
บ่อนทั่วไปมันก็ยังมีอยู่ตามปกติไม่ได้จัดกงจัดการอะไรมัน <coughs> นะครับ
อ่า
อ่าแล้วแล้วมันจะคืบไปสู่การให้บ่อนทั่วไปเนี่ยถูกกฎหมายไปด้วยในตัวในขณะในในระยะยาว
อ่า อ่า
นะครับ
อืมอืม
อืมอืมเพราะมันไปกันตัวนี้ไม่ให้คนคนชั้นกลางกับชั้นล่างเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็ต้องไปกระจายตัวอื่นเข้าไปในชุมชนให้มันได้เล่นกันมากขึ้น
อืม
คือคือพูดง่ายๆ entertainment complex อาจจะเป็นคนไทยระดับมีสตังค์หน่อย
อืม
แต่ว่าเอ่อบ่อนเถื่อนมันก็ไปรองรับกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็ ก็โดยหลักมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อืม
อืม
ใช่ครับจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นฮะฮะ
อืม
เท่าที่ดูรายละเอียดของมันจะเป็นอย่างนั้นฮะฮะ
อืม
อืม
อืมอืม
แต่ว่า
แต่สิ่งที่ได้คือทุนทุนใหญ่ก็จะมาบวกกับทุนการเมืองอืม
แต่ว่าแต่มันมีปัญหา อ่าแต่มันมีปัญหาคือว่าไอ้ตัวกฎหมายมันหลวมมากมันบอกว่าทั้งนี้ให้แต่เป็นคณะกรรมการกำหนดหลักกงหลักเกณฑ์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งไอ้กรรมการกำหนดนี่มันมันไม่ได้นำไปสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นนี่ครับ
ใช่ใช่
พอได้มีกฎหมายปั๊บกรรมการไปกำหนดเองจะเอายังไงคนเข้าคือใครอายุเท่าไหร่กลุ่มเป็นยังไงมันไปตรงโน้นหมด
อืม อืมอืมอืมเหมือนตีเช็คข่าวให้ไอ้ให้ให้ไอ้บอร์ด
กลายเป็นกรรมการเนี่ยมีอำนาจมาก
entertainment ไปชี้นิ้วซ้ายขวาเลยนะ
ใช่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  ถูกต้องถูกต้องอันนี้อันตรายอันนี้อันตรายมาก
อยู่อีก
ครับผม
คือเขาบอกว่าไอ้ตอนที่ทำรับฟังความคิดเห็นที่กรรมาธิการไปร่างอะมันยังมีรายละเอียดเยอะนะเช่นเอ่อไอ้มาตรการเยียวยาทำยังไง
อืมอืม อืมอืม
เอ่อขอบเขตของ location ต้องดูยังไงอะไรเนี่ยแต่แต่ไอ้ตัวร่างอันใหม่นี้ไม่มีเลยหลุดออกไปหมดเลย
ครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราดูดีไอ้กระบวนการรับฟังบ้านเราตามมาตราสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยจะเห็นว่า <coughs> เขาลงในเว็บไซต์ <coughs> เท่านั้นเองคนก็ไม่ค่อยไปอ่านหรอกครับ แต่จริงการรับฟังมันต้องเอาทีละประเด็นทีละประเด็นเนี่ยไปเปิดเวทีสาธารณะ
อืม อืม
เพราะมันมีผลกระทบแรงไงฮะแต่เขาไม่ทำหรอกเขาก็โปรยลงไปแล้วใครไปเปิดชาวบ้านไปเปิดเว็บไซต์ดูยังไงล่ะผมคือผมอยู่ในเรื่องกฎหมายมานานไปดูเถอะไปเปิดดูกฎหมายเอกสารประกอบนะ
อืม
รับฟังไปสามครั้งคนร่วมเจ็ดสิบเจ็ดคนหกสิบห้าคนหนึ่งร้อยห้าสิบคน
อืม
นึกออกคนที่ตอบเข้ามา เขาไม่มีกระบวนการรับฟังที่เป็นกระบวนการนี่คือจุดอ่อนของกฎหมายไทยทุกฉบับเลย
อืม อืม
อืมอืม
ทุกฉบับ นะครับ แล้วก็
อืม
เราเคยทำสำเร็จช่วงหนึ่ง เนื่องจากผมเป็นประธานติดตามมติผมก็มีข้อเสนออย่างนายกยุคพันประยุทธ์ว่าก่อนจะมีกฎหมายเข้ามาไอ้กฎกระทรวงหลายมันต้องร่างมาให้เราดูด้วย
อืม
กฎกระทรวงระเบียบประกาศซึ่งมันมันไม่ไม่เคยออกไงฮะ เราไม่เคยเห็นก่อนไงไอ้ตัวรายละเอียดสุดท้ายท่านก็ผลักให้เราได้อ่านก่อนมันเลยทำให้เราเห็นภาพโดยรวมหมดเลยอันนี้ไม่เห็นหรอก
อืม
กฎหมายฉบับนี้ไม่เห็นพอไม่เห็นเนี่ย
อันนี้มันจะมีประกาศมีกฎมีอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งยี่สิบสี่ฉบับนะครูหยุย
อันตราย ใช่ครับใช่ครับอันนั้นตัวอันตรายที่สุดเพราะว่าอยู่ในวงการมารู้ว่ามันไปตายตรงไอ้กฎกระทรวงระเบียบทั้งหลายและประกาศทั้งหมดนี่
อื
อืม
อ่าที่เป็นอันตรายที่สุดครับผม
ม อืมอืมอืม
อืม แล้วแล้วแล้วครูอยู่มองว่าสมมติว่าไอ้ตัวร่างเนี้ยอ่ามันเสนอในนามครมเข้าสภาไปเนี่ยการการไป ปรับเปลี่ยนในครมหรือไม่ผ่านเอ่อไอ้ปรับเปลี่ยนในสภาหรือไม่ผ่านสภาเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมหรือยากมาก
มันขึ้นที่ร่างประกบฮะ <coughs> เพราะมันไม่เคยมีใดที่จะมีร่างรัฐบาลร่างเดียวมันจะมีร่างของพรรคฝ่ายค้านมีร่างพรรคการเมืองอื่น
อ๋อ
เพราะมันมีเหตุผลสองประการหนึ่งคือการมีร่างประกบมันทำให้เราเป็นกรรมาธิการได้ด้วย
อืม
ฮะ
สมมติพรรคพรรคพรรคชาติไทยอย่างนี้นะพัฒนาส่งร่างประกบก็จะมีสัดส่วนพรรคก็เป็นกรรมาธิการได้ด้วย <coughs> นึกออกไหมมันมันมีเสียงอ่ะมันมีเสียงในในกรรมาธิการได้มันไป
อืม ก็ก็พรรคประชาชนเนี่ยเขาเขายกข้ออ้างเนี้ยว่าเขาไม่ได้ค้านเพราะว่าเขาต้องการจะเสนอร่างประกบ
ครับ
แล้วก็เข้าไป
อืม
คือพรรคประชาพรรคประชาชนเนี่ยเป็นคนหนุ่มคนสาวแต่ว่าค่อนข้างหนักไปทาง
เป็นกรรมาธิการเพื่อจะไปแก้
สมัยใหม่โดยไม่มองผลกระทบสังคมเขาชอบสุราเสรีเขาชอบยาเสพติดเสรีเขาชอบที่มันเสรีหมดซึ่งมันก็เป็นอันตรายพอสมควรเป็นมันเป็นการก้าวกระโดดที่ไม่มีฐานรากอันนี้เป็นปัญหาสำหรับพรรคเขาเหมือนกัน
อืม อืม อืม
มันเป็นความก้าวหน้าแบบเสรีซึ่งซึ่งไม่ได้มีรากอันนี้คืออันตรายของพรรคเขาแต่ความเป็นคนหนุ่มคนสาวน่าสนใจ
อืม คือคือ คือต่างฝ่ายต่างปรารถนาจะให้มีแต่ว่าวิธีการควบคุมจัดการเนี่ยไปไปวัดกันตรงนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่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 ก็ต้องกลับมามองว่าวุฒิจะยังไง
อืม
ซึ่งแม้วุฒิจะไม่เห็นด้วย
โอ้
มันก็แค่ชะลอได้ได้แค่ร้อยแปดสิบวันนั่นเอง
อ๋อใช่
อืม
แค่นั้นเองมันก็แค่นั้นแต่ผมเชื่อว่าไม่ง่ายกฎหมายฉบับนี้
อืม ไอไอไอกฎหมาย entertainment เนี่ยนะอืม
ไม่ง่ายหรอกเพราะว่ามันมัน มันมาตอนมันเห็นว่ามันมาแบบ มาจะเอาเงินหนานะพูดตรงไปตรงมานะ มันมันไม่ไม่ง่ายหรอกมันไม่ง่ายหรอกเพราะมันถ้ามันมีกฎหมายเข้ามามันมันเป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่นะ
อืม
แต่มันก็มีทุนการเมืองสีเทาเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
ขณะนี้บางคนเป็น
อืม
เราไม่รู้ที่มาที่ไปของของเงินเหล่านี้เลย
แค่ อ่าเอาสิ เอาง่ายๆแบบเอาแบบเอ่อห้าเสือลอตเตอรี่
อืม
เงินรายได้จากลอตเตอรี่ก็
อ่า
ทำพรรคการเมืองได้สบายมากเลย
อืม
นับภาษาเลยกับไอ้ไอ้ไอ้บ่อนคาสิโนซึ่งมันรายได้มากกว่าถึงเยอะแยะ
เออเออ
อืม
นะ
เออเออ
มันต้องมันต้องเทียบเคียงนิดหน่อย
เขาไม่ให้รวมชุดมันก็รวมชุดกันได้ถูกไหม
ใช่ก็จะเห็นเลยครับว่าโอ้นี่เนี่ยอันนี้คือคือเรื่องใหญ่ฮะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องทุนเลยที่เขาต้องการต้องการเงินเยอะตอนนี้นะ แล้วคนที่เข้ามาบริหารมันก็เป็นคนที่บ้าการเงินอยู่ด้วยมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
อืม อืม
ครับ
เอาเอาเงินเยอะๆไปทำอะไรอ่ะครูหยุย
อืม
เอาการเมืองมันใช้เงินไงคนนี้เขาใช้เงินก็ซื้อไปเงินซื้อเสียงได้ไง
อืม
อืม
เออนี่เงินยังซื้อตำแหน่งได้เลยไม่เห็นเลย
อืม
<laughs> ได้ได้สสกี่คนได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเท่าไหร่
แต่แต่แต่ที่ครูหยุยบอกว่าผ่านยากเนี่ยหวังแรงต้านจากตรงไหนสภาเอ่อวุฒิสภาเหรอ
เออสภาสูงเหรอฮะ
เพราะเพราะเพราะสภาล่างนี่ดูท่าไปด้วยกันหมดนะ
ผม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 ว่ามัน
เออ
มันไม่ได้เป็นกฎหมายเข้าหรอกแม้กฤษฎีกาจะดูนะ คือครม.เป็นมติครม.แต่ผ่านกฤษฎีกาก็ต้องดูรายละเอียดทั้งหมดต้องรับฟังทั้งหมดแล้วก็เข้าสภาเนี่ยผมว่าผมว่าไม่ได้อะผมว่าจะมีคนค่อยๆลุกขึ้นมาค้านจะเป็นระบบ
อ่า อ๋อจะไปถูกเบรกก่อนก่อนเข้าสภาด้วยซ้ำใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องผมเชื่ออย่างนั้นครับ
เพราะว่าโอเคอาจจะต้องกระแสสังคมแรงจนต้องถอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะผมดูกระแสแล้วมัน ครับครับผมเชื่อว่ามันมันเกิดได้เพราะว่า เขาอาจจะ ประมาณกระแสได้ต่ำไปเพราะเขามีเรื่องหลายเรื่องเป็นชนะติดหลังอยู่พอบวกเรื่องนี้เข้าไปอีกมันจะเป็นแรงให้คนกระเพื่อมมากขึ้นด้วย
อืม
อ่าเพราะหลายเรื่องที่คนลุกขึ้นมานี่มันก็
แต่แต่ถ้ามองอีกมุมถ้าเขาไม่ทำตอนนี้แล้วเขาจะต้องทำตอนไหนอ่ะครูหยุย
ก็ไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำก็จะไปทำทำไมล่ะครับมีหลายเรื่องที่คุณควรจะทำคุณกลับไม่ทำไม่เข้าใจเลย
<laughs> อื
อืม
มอืมอืมอืม
ใช่ไหมมันมีหลายเรื่องที่มันทำได้อ่าฮะครับผม
ครับอืมอืม
อืมอืม
อ่า
แล้วแล้วในในในแง่เอ่อครูอยู่นี่ในฐานะที่ก็ดูแลด้านเยาวชนนี้จะจะมีส่งเสียงค้านแรงๆอะไรกับใครเขาไหมหรือหรือแบบ ออกจดหมายเปิดผนึกอะไรไหม
ตอนนี้กระบวนการ คือกระบวนการของคนทำงานสังคมเขาเคลื่อนกันอยู่ตอนนี้เขากำลัง เขาจะคุยวงในกันอยู่หลายวงทีเดียวนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
เพื่อจะกำหนดจุดการเคลื่อนว่าจะทำยังไงครับผม ครับ
อืมแสแสดงว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะขยับกันยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับผม
อืม
อ๋อแต่แต่เตือนไว้ว่าแรงต้านเยอะแน่ว่างั้น
อืม
อ๋อเยอะฮะเยอะเยอะเยอะ
ถ้ายังจะเดินหน้าต่อไป
เยอะเขาจึงออกไอ้พนันออนไลน์มาไงเพื่อให้คนไปต้านทางโน้นไง
อืม
เขาก็เล่นเกมเป็นพอสมควรครับผมนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อนะฮะแยกแยกกันเดินเนาะ
อืม
เพราะว่าในในในแกนนำของพรรคก็มี
อืม
เอ็น จี โอ อยู่หลายคนเขาก็เข้าใจแนวนี้อยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม โอ้เนี่ยนี่
เช่นอ้วนภูมิธรรมนี่อ้วนภูมิธรรมนี่ก็ เอ็น จี โอ แท้เก่าก็อย่างนี้แหละก็เขารู้ทันหมด รู้เกมกันพอสมควรครับผม
อืม
ครับครับครับ
ได้ได้นะฮะเห็นภาพเลย
ฮะฮะฮะ
นะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครูหยุยครับ
ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับนะฮะคุณวัลลภตังคณานุรักษ์นะฮะหรือว่าครูหยุยครูหยุยมองว่าอันนี้เป็นเกมฮะพยายามจะสร้างความ
ครับ สับขาหลอกสับขาหลอก
สับขาหลอก
แล้วก็เอา เอ่อพนันออนไลน์มาเป็นตัวหลอก
อ่า
พอรู้ว่ายังไงก็ไม่ผ่านหรอกเพราะว่าคนต้านเยอะ
อืม แต่เป้าจริงๆอยู่ที่
Entertainment Complex
Entertainment นะ